ในหนึ่งวัน คุณจะได้รู้จักกับสถานที่แห่งหนึ่ง และเรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่าง เราจะพาคุณไปรู้จักกับสถานที่ที่เป็นชุมชนชนบท ที่ที่มีวิถีชีวิตเกษตรกร ที่ที่ใช้ชีวิตแบบชาวบ้าน และที่ที่มีธรรมชาติที่สวยงาม ที่นี่คือที่ไหนนะเหรอ ที่นี่ก็คือบ้านตลิ่งชันไง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศศิธรพิมพ์คณิต เป็นผู้แนะนำสถานที่ท่องเที่ยว ที่ทุกคนไม่ควรพลาดในตำบลตลิ่งชัน
ถ้าถามว่ารู้จักตลิ่งชันไหม ทุกคนก็จะตอบว่าตลิ่งชันกรุงเทพเหรอ ตลิ่งชันกระบี่เหรอ แต่ถ้าบอกว่าตลิ่งชันแม่รำพัน ตลิ่งชันถิ่นเห็ดโคน หลายคนก็บอกว่าที่นั่นมีของดีนะ มีเห็ดโคน มีผักหวานอร่อย หลายๆ คนเคยมาแล้ว และหลายๆ คนยังไม่เคยมา เราจึงอยากนำเสนอการท่องเที่ยวภายในชุมชน ที่ผ่านมุมมองของเด็กคนหนึ่งที่เติบโตมาในชุมชนเล็ก ๆ แห่งนี้ ก็คือชุมชนตลิ่งชันอำเภอบ้านด่านนานหอย จังหวัดสุโขทัย เราก็เลยมีการรวบรวมสถานที่ที่น่าสนใจว่าภายใน1วัน คุณสามารถไปเที่ยวที่ไหนได้บ้าง เริ่มจากสำนักสงฆ์วัดใหม่สัทธาธรรม เป็นสถานปฏิบัติธรรมที่สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2554 วัดนี้ชาวบ้านนิยมมาอาบน้ำมนต์เพื่อล้างขจัดสิ่งที่ไม่ดีออกจากร่างกาย พิธีนี้มีมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายาย เป็นความเชื่อของคนในชุมชน จนปัจจุบันก็ยังคงเป็นที่นิยมอยู่ แล้วเราก็ต้องไม่ลืมขึ้นไปไหว้สักการะกับองค์พระธาตุเจดีย์ศรีจุฬาลักษณ์ที่ตั้งอยู่บนเขาภายในวัดตลิ่งชัน องค์พระธาตุเจดีย์ศรีจุฬาลักษณ์มีลักษณะเป็นทรงระฆังคว่ำ มีความสวยงาม วิวธรรมชาติล้อมรอบ และถ้าเราขึ้นไปจะมองเห็นหมู่บ้านตลิ่งชันทั้งหมด เพราะเป็นจุดชมวิวที่สูงที่สุดภายในหมู่บ้าน มื้อเที่ยงนี้ต้องขอฝากท้องไว้กับก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นเลยค่ะ เมื่อท้องอิ่มแล้ว เราก็เดินทางไปยังที่ต่อไปเลย เราจะพาคุณไปดูการตีมีดที่พิเศษเฉพาะ โดยช่างของเราก็คือลุงเยื้อนที่เป็นช่างตีมีดฝีมือดี เป็นการตีมีดแบบดั้งเดิมของคนสมัยก่อน ที่มีความเป็นเอกลักษณ์ทำให้ย้อนคิดถึงบรรยากาศสมัยก่อน และมีดส่วนใหญ่เป็นมีดทางการเกษตร ซึ่งก็มีมีดหลายแบบหลายขนาด มีการขายให้กับคนในหมู่บ้าน และมีการส่งออกไปนอกพื้นที่ สนใจติดต่อได้ที่นี่เลยค่ะ และเดินทางไปต่อที่เกษตรผสมผสานบ้านวังไทรย้อย ที่นี่เมื่อเข้ามาชมจะรู้สึกเย็นสบาย มองเห็นต้นไม้ ดอกไม้หลากหลายชนิด พืชพันธุ์ผลไม้ต่างๆ โดยมีลุงนิดที่เป็นปราชญ์ชาวบ้าน เขามีความรู้ด้านดินและปุ๋ยเป็นอย่างดี เราจะมาลองทำปุ๋ยและเรียนรู้การทำอาหารของต้นไม้กัน ต่อไปจะพาไปดูภูมิปัญญาของคนในตลิ่งชัน ที่ยังคงสืบทอดต่อๆกันมาก็คือ ผ้าย้อมดินถิ่นวังหาด คือการทอผ้าย้อมดิน เป็นการนำสีจากธรรมชาติมาย้อมผ้าฝ้าย สีคือสีของดิน จึงทำให้เกิดสีส้มอมน้ำตาล โดยอาศัยวิธีคิด และการถ่ายทอดภูมิปัญญาในการนำดินมาย้อมผ้า ที่สืบต่อกันมาของคนในชุมชน และยังมีการถักทอผ้าที่สวยงามมาก สนใจติดต่อได้ที่ และไม่ไกลกันมากจะมีพิพิธภัณฑ์โบราณคดี เป็นพิพิธภัณฑ์โบราณคดีชุมชนบ้านวังหาด ที่ตั้งอยู่ภายในวัดจอมศรีรัตนมงคล บ้านวังหาด สามารถแวะชมศึกษา สมบัติล้ำค่าในยุคก่อนประวัติศาสตร์ ทั้งเครื่องประดับที่ทำจากทองคำและเงิน สร้อยลูกปัดหินคาเนเลียน ขวานหิน ภาชนะดินเผา เครื่องมือหินขัด ซึ่งเป็นหลักฐานบ่งชี้ว่าบ้านวังหาดเป็นชุมชนเก่าแก่อายุราว 2,500 ปี หลังจากที่เราได้เที่ยวชมกันมาหลายสถานที่แล้ว เรามาผ่อนคลายกันกับสถานที่ที่รายล้อมไปด้วยภูเขา กับความเย็นจากไอน้ำและสบายตากับการดูพระอาทิตย์ตกดินที่อ่างเก็บน้ำแม่รำพัน
อย่าลืมมาเที่ยวชุมชนเล็กๆของเรากันนะคะ บ๊ายบาย